เมนูอัปเดตโครงการหลังได้รับงบประมาณ เลือกปีของข้อมูลโครงการที่ต้องการอัปเดตข้อมูล ระบบเตรียมการแสดงผลไว้สองรูปแบบคือตารางกับแผนที่ สามารถแก้ไขข้อมูลโครงการให้ตรงกับข้อมูลโครงการที่ได้รับงบประมาณโดยเลือกเครื่องมือแก้ไขที่แถวของโครงการที่ต้องการแก้ไข สามารถแก้ไขแนวเส้น แก้ไขรายละเอียดโครงการ การเชื่อมโยงข้อมูลเพื่อใช้ในการจับคู่โครงการที่ได้รับงบประมาณในปีแรกหรืออยู่ในขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้าง ตารางฝั่งซ้ายเป็นตารางจากข้อมูลการขอตั้ง ตารางฝั่งขวาเป็นข้อมูลจากโครงการจัดซื้อจัดจ้าง เลือกจับคู่โดยลากตารางจากขาวไปซ้ายเพื่อเชื่อมโยงกัน ระบบแสดงหน้าต่างเพื่อให้ตรวจสอบข้อมูลและยืนยันการเชื่อมโยงข้อมูล หลังจากยืนยันข้อมูล ตารางฝั่งซ้ายจะแสดงเครื่องหมายว่าโครงการได้มีการเชื่อมข้อมูลแล้วหากต้องการยกเลิกให้เลือกเครื่องหมายเชื่อมข้อมูลระบบแสดงการยืนยันการยกเลิกเลือก Delete